ผมคิดว่ามีหลายสิ่งอย่างนะครับที่สอนในคริสตจักรในหมู่คริสเตียนไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่ผู้คนเชื่อกัน ที่เป็นที่ยอมรับกันแต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้สอนไว้ อาจจะด้วยเจตนาที่ดีอาจจะด้วยเจตนาที่อยากจะให้คนมารู้จักพระเจ้าอาจจะด้วยเจตนาที่อยากจะทำให้สิ่งที่พระคัมภีร์สอนนั้นดู น่าฟังมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นหนึ่งในนั้นบางคนอาจจะบอกว่าถ้ามาเป็นคริสเตียนเนี่ยคุณจะรวยขึ้น ถ้ามาเป็นคริสเตียนหน้าที่การงานจะดีขึ้นชีวิตสมรสจะดีขึ้นถ้ามาเป็นคริสเตียนคุณจะหายจากโรคร้ายต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้ว่าจะฟัง ดูดีแต่ว่าพระคัมภีร์ไม่เคยสัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้เลยนะครับ แน่นอนถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอาจจะ ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่เสมอไปด้วยเหตุนี้เวลาเราประกาศข่าวประเสริฐเวลาเราเทศนาเวลาเราพยายามอธิบายสิ่งที่พระคัมภีร์สอนให้กับผู้คนได้ฟังเนี่ยเราจึงต้องระมัดระวังและให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราได้ยินกันมาสิ่งที่เราพยายามจะสอนต่อคนอื่นนั้นแม้ว่าจะฟังดูดีมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์หรือไม่มีพระคำข้อหนึ่งนะฮะไม่เพียงแต่ไม่ได้สัญญาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้ แต่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสี่นะเป็นข้อที่ผมชอบแล้วก็เวลามีโอกาสได้ประกาศข่าวประเสริฐและมีคนสนใจเนี่ยผมก็จะอ่านข้อนี้ให้ฟังในลูกาบทที่สิบสี่นะฮะข้อที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เป็นการพูดถึงความเสียสละในการเป็นสาวกความเสียสละในการมาเป็นคริสเตียนซึ่งเป็นคำกล่าวของพระเยซูที่เขียนไว้ว่า มีมหาชนไปกับพระเยซูและพระองค์ทรงเหลียวหลังตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครมาหาเราและไม่ชังบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิง แม้แต่ชีวิตของตนเองคนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ และใครก็ตามที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามาคนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้นี่คือราคาของการเป็นสาวกของพระเยซูนี่คือราคาของการที่เราจะละทิ้งโลกนี้แล้วก็มาเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันจะต่างกันกับสิ่งที่หลายๆคนสอนกันโอมาเป็นคริสเตียนนะแล้วชีวิตจะดีขึ้นจะรวยขึ้นโรคจะหายขึ้นหรือแม้แต่อาจจะบอกว่าเราจะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นแต่พระเยซูบอกว่าอะไรฮะ ถ้าใครจะติดตามเราเนี่ยแล้วไม่ละทิ้งสิ่งต่างๆในโลกนี้ปฏิเสธโลกนี้ คุณก็เป็นสาวกของพระเยซูไม่ได้และพระเยซูบอกว่าถ้าใครจะเป็นสาวกของเราเนี่ยถ้าไม่รักพระองค์มากที่สุดแล้วก็รักพระองค์เหนือทุกสิ่งอย่างคนนั้นก็จะเป็นสาวกของพระองค์ไม่ได้ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์ไม่เคยสัญญาไว้ว่าถ้ามาเป็นคริสเตียนคุณจะมีชีวิตดีขึ้นรวยขึ้นหายโรค ต่างๆนานาขึ้นแต่พระเยซูสัญญาไว้ว่าถ้าคุณมาเป็นผู้เชื่อเนี่ยคุณจะพบเจอกับเรื่องราวที่ท้าทายอย่างแน่นอน แต่ว่าคำถามก็คือมันคุ้มค่าไหมพระคัมภีร์บอกว่ามันคุ้มค่า เพราะว่าเราได้รู้จักพระเจ้าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าคล้ายๆกับในอุปมาในพระในพระธรรมมัทธิวที่มีชายคนหนึ่งไปเจอไข่มุกที่ล้ำค่าขายทุกสิ่งอย่างเพื่อไปซื้อมันมาเหมือนกับชายคนหนึ่งที่ไปเจอขุมทรัพย์แล้วไปขายทุกสิ่งอย่างเพื่อจะซื้อมันมา ด้วยเหตุนี้การ มาเป็นคริสเตียนแม้ว่าจะมีราคาที่เราต้องจ่ายแต่มันคุ้มค่า ด้วยเหตุนี้เวลาเราประกาศข่าวประเสริฐ อย่าประนีประนอมความจริงที่พระคัมภีร์สอนหน้าที่ของเราคือการพูดความจริงเราไม่สามารถโน้มน้าวได้เราไม่สามารถที่จะทำให้ข่าวประเสริฐฟังดูอ่อนโยนลงเพื่อที่จะให้คนยอมรับในข่าวประเสริฐนั้น เพราะฉะนั้นให้เราประกาศความจริงด้วยความรัก ส่วนผลที่จะตามมาคนจะเชื่อไม่เชื่อจะรับได้ไม่ได้ นั่นไม่ใช่เรื่องของคน เป็นเรื่องของคนที่รับฟัง กับพระเจ้าโดยเหตุนี้ขอให้เราสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์สอน กล่าวความจริงกับผู้คน แล้วให้พระเจ้า จัดการกับ ผลลัพธ์ที่จะตามมา